ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็เป็นวันแจกโค้ดนะครับเนาะปกติพี่จะมาตอนเช้านะครับแต่ตอนเช้านะครับเพิ่งรีวิวในส่วนของกิจกรรมนะครับเนาะในส่วนของหัวบ้าวันไปนะครับก็เลยแบบว่าไม่ได้มานะครับเนาะก็คือมาตอนเย็นนะครับก็ถือว่ามาแจกของนะครับก็เลยแบบว่าอยากขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบว่ารอคอยนะครับและร่วมเล่นสนุกนะครับเนาะหรือว่ามาคอมเมนต์ได้นะครับก็คือถ้าคนไหนคอมเมนต์นะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แน่นอนนะครับก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าทุกคนคอมเมนต์นะครับเนาะก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับทำให้พี่ได้รู้นะครับเนาะว่าอันไหนคนที่อยากได้เยอะที่สุดนะครับและวันนี้พี่ก็มีโค้ดมาแจกนะครับเนาะถ้าอยากได้โค้ดแบบฟรีๆนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆนะครับทุกคนแต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจพี่หน่อยแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าวันนี้นะครับเนาะก็เป็นวันที่แบบว่าวันอาทิตย์นะครับเรียกได้ว่าแต่ละคนนะครับร้อนหรือเปล่านะครับเนาะพี่อยากทราบนะครับเนาะว่าแต่ละคนนะครับเนาะก็คือแต่ละจังหวัดนะครับกี่องศากันบ้างนะครับเพราะว่าบ้านพี่นะครับก็คือแบบว่า39 องศานะครับเรียกได้ว่านอนอยู่นะครับเนาะก็ตับแทบไหม้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าฝากคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับเนาะร้อนมากๆนะครับเนาะเรียกได้ว่าเมืองไทยเป็นเมืองร้อนมากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับทุกคนมาแต่ก็ไม่สนนะครับเนาะร้อนแค่ไหนเราก็แจกเหมือนเดิมนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าหลายคนถามมานะครับว่าวันสงกรานต์ผมไม่ได้ไปเล่นไหนพี่จะแจกของหรือเปล่านะครับพี่แจกของนะครับเนาะและทำคลิปเกือบทุกวันแน่นอนนะครับเนาะสำหรับวันสงกรานต์นะครับทุกคนเพราะว่าพี่ก็อาจจะมีเล่นบ้างนะครับแต่ก็ไม่ทุกวันนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับแต่วันนี้มีการแจกโค้ดแน่นอนนะครับทุกคนส่วนหมายเลขที่ชนะพี่จะไปบอกตอนแจกโค้ดเลยละกันนะครับเนาะแต่ตอนนี้พี่ขอรีวิวกิจกรรมตัวใหม่ที่แบบว่าแสนน่ารักกันเลยดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมงานวัดถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเล่นไม่เป็นนะครับเข้ามาตรงกิจกรรมนะครับแล้วก็เข้ามาตรงซุปผู้หญิงตัวเขียวๆนะครับเนาะได้เลยนะครับหรือว่าซุปผู้หญิงผู้ชายยืนเคียงกันแบบว่าตัวเขียวๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเมื่อเข้ามาก็เจองานวัดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของสงกรานต์งานวัดฟรีไฟนะครับเนาะมีทั้งชิงช้าสวรรค์ creator ตกน้ำนะครับเนาะแล้วก็ไปเล่นน้ำนะครับทุกคนนี่นะครับสำหรับ creator นะครับก็จะมีทางด้านของพี่ไมค์แบ็กเนสนะครับเนาะแล้วก็ชันวานะครับเนาะก็คือแบบว่าพี่เอวานั่นเองนะครับเนาะก็คือพี่ไปอ่านชันวานะครับเนาะก็พี่เอวานะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของจีโน่ X1 นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับและคนสุดท้ายเป็นใครไม่ได้เลยนะครับก็ GM อาโตนะครับเนาะก็มีคำพูดด้วยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามีคำพูดด้วยนะครับก็คือ แน่ใจนะปาตกโดนแบนนะรู้เปล่าโอ้โหเป็นคำพูดที่แบบว่าไม่กล้าปานะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเรียกได้ว่าพี่ไม่กล้าปานะครับเนาะแต่ก็หมั่นไส้อยู่เหมือนกันนะครับเนาะเพราะว่าพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าในคอมเมนต์ที่แบบว่าทุกคนไปคอมเมนต์ตอนไลฟ์สดนะครับ GM ตอบทุกคอมเมนต์นะครับสะใจมากนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของคนนี้นะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับเนาะคำพูดแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าพี่เอวานะครับน่ารักมากนะครับเนาะก็เป็นแฟนของพี่ไมค์แม็กเนนะครับเนาะเรียกได้ว่าสมกันสุดๆเลยนะครับเนาะและก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าทั้งคู่นะครับเนาะก็คือเก่งทั้งคู่เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับทุกคน GM นะครับพี่หมั่นเขี้ยวมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าพี่อยากปามานานแล้วนะครับเนาะสำหรับ GM นะครับก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะถ้า GM เห็นคลิปนี้นะครับเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยแล้วกันนะครับมันเป็นกิจกรรมนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่ได้มาแค่1ลูกนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะปาไปแล้วกันนะครับเพราะว่าการปานะครับไม่ใช่เราปาเล่นๆนะครับเนาะมีของรางวัลให้ด้วยนะครับเนาะสำหรับของรางวัลนะครับก็มีเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะไม่ใช่ว่าปาไปแล้วไม่ได้อะไรเลยนะครับเนาะก็คือปาไปแล้วทุกครั้งจะได้ของรางวัลประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเรียกได้ว่ามี skin นู้น skin นี้นะครับเนาะเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะโอ้โห GM นะครับก็คือมีท่าแบบว่าแลบลิ้นออกมาด้วยนะครับเนาะก็นี่นะครับเนาะโทษทีไม่มีระบบช่วยเล็งนะครับโอ้โหดูถูกกันเกินไปเปล่านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะไปเล่นนะครับเนาะเพื่อเก็บสะสมลูกโป่งนะครับเนาะแล้วก็มาปาให้ละกันนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับและพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่ามีคาตานาฟรีด้วยนะครับทุกคนมาเรามาแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับทุกคน สำหรับโค้ดวันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของหมายเลขหนึ่งนะครับที่แบบว่าชนะไปนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็น skin หมัดไฟนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็น skin หมัดไฟนะครับที่แบบว่าหลายๆคนน่าจะรู้ดีนะครับเนาะและเป็น skin หมัดนะครับที่แบบว่าทุกคนนะครับเนาะก็คือแบบว่าอยากได้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลย พี่จะมาแจกโค้ดแบบฟรีๆนะครับและถ้าคนไหนอยากได้นะครับก็อย่าพลาดคลิปนี้ละกันนะครับสำหรับการแจกโค้ดนะครับก็คือทุกคนจะมีโอกาสใส่ได้หมดทุกคนเลยนะครับและคนที่ได้จะมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่ได้นะครับเนาะก็ถือว่า ทุกคนนะครับเนาะเอาโค้ดไปใส่ได้เลยนะครับถ้ามันขึ้นว่าโค้ดถูกใช้ไปแล้ว แสดงว่ามีคนได้ไปแล้วนะครับแต่ถ้าใส่โค้ดไปแล้วมันขึ้นว่าใส่โค้ดสำเร็จนะครับแสดงว่าคุณเป็นคนได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าโค้ดนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าพี่ก็ไปทำมานะครับเนาะก็ถือว่าหมดหลายตังค์พอสมควรนะครับก็เป็น skin หมัดไฟแบบฟรีๆนะครับเนาะเรียกได้ว่าสามารถนะครับเอาไปใช้กันแบบถาวรได้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมฟรีๆจากพี่เองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก่อนที่จะไปรับโค้ดก่อนละกันนะครับเพราะว่าโค้ดนะครับพี่ก็กว่าจะหามาได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับมาเดี๋ยวพี่ขึ้นโค้ดมาให้ตรงนี้ละกันนะครับทุกคน นี่เลยนะครับก็เป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับที่แบบว่าตอนนี้พี่ขึ้นได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับมันจะเข้าตรงสกรีนเลยนะครับเนาะจะไม่เข้าตรงข้อความนะครับทุกคนก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของโค้ดนะครับเนาะวันนี้ก็เอามาแจกให้แบบฟรีๆแล้วนะครับเรียกได้ว่า 1 สัปดาห์มีครั้งเดียวเท่านั้นนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดอะไรอีกหรือว่าอยากได้อะไรอีกก็บอกมาได้เลยนะครับถ้าอันไหนพี่แจกให้ได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆละกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของฟรีๆนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าถ้าอยากได้ในส่วนของฟรีๆนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆแน่นอน 100% นะครับถ้าไหนแจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน 100% นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆอยากได้อะไรให้คอมเมนต์เลยนะครับเนาะถ้าอยากได้อะไรไม่คอมเมนต์นะครับเนาะพี่จะไม่รู้นะครับอยากให้ทุกคนคอมเมนต์ละกันนะครับเนาะว่าอยากได้อันนู้นอยากได้อันนี้นะครับเนาะพี่จะคอยแจกของให้เรื่อยๆละกันนะครับทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆจากพี่ละกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับมาดูละกันนะครับว่าจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรยังไงนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย